ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกจับตามองเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊ก ธิติวุฒิวารุณนะคะกับอดีตภรรยาอย่างสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ถูกศาลนะคะได้ตัดสินเรื่องคดีที่ดินที่จังหวัดยโสธรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมซึ่งต่อมานะคะก็เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตหลายต่อหลายคนนะคะต่างก็จับตามองกันที่เรื่องราวของลูกๆของทั้งคู่นั่นเองค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะล่ำไห้นะคะบอกความในใจที่อัดอั้นมาตลอดหนึ่งปีเต็มที่เจ้าตัวเนี่ยสู้สุดใจนะคะเพื่อให้ได้ที่ดินกลับมาค่ะซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้เปิดเผยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องสู้อย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่วันที่เดินออกมาพร้อมรองเท้าคู่เดียวนะคะเคยเอ่ยปากขอเงินทุนตั้งตัวเพียงสิบล้านบาทจากเงินหลายร้อยล้านที่หามาด้วยกันแต่อีกฝ่ายเนี่ยกลับปฏิเสธนะคะแล้วก็ท้าให้ไปฟ้องศาลเอาเองจนนำมาสู่การต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์นะคะในที่ดินมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะซึ่งบิ๊กนะคะก็ย้ำชัดค่ะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและชัยชนะครั้งนี้เนี่ยเพื่อพิสูจน์ว่าฟ้ามีตาสำหรับคนไม่เอารัดเอาเปรียบใครนั่นเองค่ะโดยทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ยังได้มีการประกาศกลางไลฟ์อีกด้วยค่ะว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยคือลูกทั้งสองคนต้องมาอยู่กับพ่อเท่านั้นนะคะพร้อมเผยค่ะว่าได้สะสมข้อมูลและหลักฐานมาตลอดหนึ่งปีเต็มนะคะเพื่อพิสูจน์ว่าพื้นที่ไหนคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับลูกอย่างแท้จริงถ้าลูกทั้งสองมาอยู่กับผมเนี่ยผมไม่เอาอะไรแล้วก็ได้ผมเลี้ยงดูลูกคนเดียวได้สบายผมวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วค่ะโดยงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทำเอาโลกโซเชียลนะคะต่างก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของทนายพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมที่ได้เคยโพสต์ข้อความถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไว้นะคะบอกว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกเขาทั้งสองแล้วมีสิทธิ์นะคะแล้วก็อำนาจทุกประการ แฮชแท็ก ทนายพัฒน์ฟินแลนด์นั่นเองค่ะโดยงานนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างหมอลำสไตล์คอยค่ะก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ดังกล่าวนะของทนายพัฒน์พร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียลแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายอีกแล้วบางก็ถามนะคะว่าอยากถามทนายแม่ไม่มีสิทธิ์รออุ้มท้องตั้งหลายเดือนนะคะบางก็บอกค่ะว่าดีใจด้วยค่ะและนี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตนั่นเองค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไป สำหรับเรื่องราวของลูกๆนะคะระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งถึงแม้นะคะว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของชาวเน็ตก็ยังคงจับตามองเรื่องราวดังกล่าวกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะคะส่วนงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็ต้องรอให้หลายๆฝ่ายเนี่ยออกมาชี้แจงกันอีกครั้งนะคะ